สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องมานะชัยชาแนลครับ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญในวาระครบรอบ 100 ปีกรมศิลปากร เหรียญนี้ออกในปีพ.ศ. 2554 ครับ สำหรับด้านหน้า เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลังเป็นรูปพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ สำหรับสมาชิกและเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้เอาไปสะสม ก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ครับผมตาม ID ไลน์ด้านล่าง ท้ายนี้ขอรบกวนเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ